สวัสดีค่ะเพื่อนๆนิวนะคะ วันนี้นะคะนิวก็พาเพื่อนๆนะคะ มาเดิน ลัดป่านะคะ เพื่อที่จะไปทะเลสาบนะคะ ที่นิวเคยมา เล่นซุปบ่อยๆนะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ เราก็จะไปดูว่าทะเลสาบแห่งเนี้ย ในช่วงหน้าหนาวเนี่ย มันจะสวยงามแค่ไหนนะคะ นิวก็จะลองมาฝึกหัดนะคะ บินนะคะว่า ความสามารถในการบินของนิวเนี่ยจะบินได้ดีแค่ไหนนะคะ และด้านหลังนะคะ บริเวณโดยรอบนะคะก็คือ ป่าที่อยู่ กลางใจเมืองนะคะ คือขับรถจากที่บ้านนิวนะคะ ออกมาบริเวณ ที่เล่นน้ำนะคะเฮียการันตา ไตอุ้ยมารันตานะคะ บริเวณที่เล่นน้ำนี่ก็ประมาณ สิบนาทีได้นะคะ ก็ไม่ไกลมากนะคะ เดี๋ยวก็ลองดู บริเวณโดยรอบนะคะเพื่อนๆนี่นะคะหนทางที่ นิวจะต้องเดินไปที่ ทะเลสาบนะคะ ซึ่ง ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะคะ ซึ่งทะเลสาบแห่งนี้นะคะ เด็กๆแล้วก็ผู้คนที่อยู่เมืองนี้นะคะ ก็จะ มาเที่ยวเล่นน้ำกันนะคะ ในช่วงหน้าร้อนนะคะ ถ้าเป็นที่บ้านเราก็อาจจะเรียกว่า ทะเลสาบของหมู่บ้านนะคะ นิวก็เคยคุยกับ คนที่นิวรู้จักนะคะ เป็นชาวฟินนะคะ เขาก็บอกว่า เขาก็เติบโตนะคะ ตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ จนเขาอายุเจ็ดสิบกว่านะคะ เขาก็เติบโตมากับทะเลสาบแห่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทะเลสาบแห่งนี้ก็เป็นทะเลสาบที่มี ประวัติอันยาวนานนะคะ ก็ดีใจนะคะ ที่ตัวเองนิวก็ได้มีโอกาสมาสัมผัสนะคะ นิวรักที่จะอยู่เมืองนี้นะคะ นิวชอบเมืองนี้นะคะ เมืองนี้เป็นเมืองที่สวยงามนะคะ แล้วก็เป็นเมืองที่มีทะเลทะเลสาบเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยนิวก็จะพาเพื่อนๆนะไปทัวร์นะคะ ทะเลสาบหลายๆที่นะคะ ที่อยู่ในเมืองนี้นะคะ วันนี้นะคะไม่มีคนเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า ทะเลสาบเนี่ย พื้นหิมะพื้นทะเลสาบเนี่ย มันเริ่มนิ่มแล้วนะคะ ก็คือ เป็นเรื่องของความอันตรายนะคะ คือ ไม่สามารถที่จะ โอ้โห นี่เดินยากนะคะเนี่ย <laughs> ดูรองเท้านิวดิพ่อใบ <laughs> นิวยังรู้สึกหนาวเท้าเลยค่ะ นิวใส่รองเท้ามาผิดนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยนิวต้องหาที่ไปนะคะ ว่านิวจะ ไปถึง <laughs> ที่ที่นิวจะบิน ถ้าหากว่าเดินไม่ดีนะคะเพื่อนๆตกไปนี้ประมาณเมตรกว่านี่หัวเข่าไปเลยนะคะเนี่ย <laughs> ต้องค่อยๆเดินนะคะ นี้นิวก็รู้สึกว่า เริ่มที่จะหนาวมือนะคะ ถุงมือก็ไม่ได้เอามาค่ะ นี่แหละค่ะ คือ พอเราเห็นนะคะ ว่ามันมีแสงแดดนะคะ เราก็จะนึกทันทีนะคะ ว่ามันอบอุ่นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้อบอุ่นอย่างที่เราคิดนะคะ <laughs> เอ้ย ค่อยๆก้าวนะคะเนี่ย ต้องค่อยๆดูจังหวะถ้าตกลงไปนี่ก็ลึกเลยนะคะเนี่ย เอ้ย ก็ไม่แปลกใจนะคะ ที่ไม่มีคนมาเดิน หรือว่ามาตกปลานะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ หมดฤดูกาลของการ ตกปลาแล้วนะคะ แล้วพอพอว่าหิมะมันก็ เริ่มที่จะละลายแล้วนะคะ ก็เดินยากนะคะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้นิวก็ได้มาถึงบริเวณ ใกล้กับชายฝั่งแล้วนะคะ ชายหาดนะคะ <laughs> ชายฝั่ง ดูนะคะเพื่อนๆ เนี่ยมันเริ่มละลายแล้วเนี่ย แล้วก็มีลมด้วย ไม่รู้ว่านิวจะบินได้หรือเปล่านะคะ เนี่ยเริ่มละลายแล้วก็จะสวยนะคะ คุณเพื่อน สวยงามนะคะ บริเวณโดยรอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะเป็นบริเวณที่นิวมาเล่นซุป ช่วงหน้าร้อนนะคะ วันนี้ลมแรงนิดนึงนะคะ อากาศดี ความสวยงามนะคะ ไม่ได้ออกไปไม่ได้ออกมาไกลเลยนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ ไม่ได้ออกมาไกลเลยนะคะทุกคนเห็นนะคะ ลงจากนี้ไปก็เป็นทะเลสาบแล้วนะคะ สวยนะคะเพื่อนๆ นะคะเรียกว่าวันตัววิเตียนะคะ วันนี้นะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ นิวก็จะพาไปนะคะ ถ้าหากว่ายังมีคนนะคะ นิวก็จะไปลงเล่นน้ำนะคะ คือนิวไม่เข้านิวไม่เข้าซาวน่านะคะ นิวก็แค่ไป อ่าจุ่มตัวลงในน้ำแข็งแค่นั้นเองนะคะ ก็ดูนะคะว่านิวพอที่จะ สวยนะเพื่อนๆ สวยนะคะ ลมแรงนิดนึงนะคะ นิวไม่รู้ว่าลมมันแรงมากแค่ไหนนะคะเนี่ย แต่ก็มีลม นิวก็จะลองบินสักนิดหนึ่ง อืม เพื่อนๆค่ะนิวก็ไม่รู้ว่าลมมันจะแรงมากแค่ไหนนะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยนิวก็จะเห็นนะคะว่า ใบไม้นี่มันโบกสะพัดนะคะ กิ่งไม้โบกสะพัดก็แสดงว่าลมแรงนะคะ แต่นิวก็จะลองจะลองบินดูสักสักนิดนึงนะคะ คือนิวก็จะไม่บินไปที่ที่มัน ถ้าบินทีนึงก็ต้องบินไกลๆนะคะ แต่คราวนี้ว่าถ้าหากว่าเครื่องมันตกมาเนี่ย นิวก็ไม่สามารถไปเก็บเครื่องได้นะคะ นิวก็จะพยายามบินเลาะ บินเลาะนะคะ รอบรอบชายหาดนะคะ ถ้าหากว่าเครื่องมันตกหรือว่ายังไงเนี่ย นิวก็ยังพอที่จะเก็บเครื่องได้นะคะ เดี๋ยวยังไงก็ลองดูนิวซ้อมบินนะคะเผื่อที่จะได้ อ่าวิดีโอสวยๆนะคะฝากเพื่อนๆนะคะ เอานะคะ เดี๋ยวนิวก็จะลองบินโดรนไปนะคะ แต่นิวก็จะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่า ไหนนะคะ นิวชอบทะเลสาบแห่งนี้มากเลยนะคะ ดูโขดหินสวยๆ นิวชอบทะเลสาบแห่งนี้ เวลาที่นิวมาเล่นซุปที่นี่นะคะ นิวก็จะพายรอบเลยนะคะ นิวจะพาย นิวจะเริ่มจากตรงนี้นะคะ จากชายหาดนี้นะคะ นิวก็จะพายรอบไปถึงโขดหินใหญ่นู่นนะคะ แล้วนิวก็จะเล่นซุปนะคะ รอบเลยนะคะ รอบรอบนี้เลยนะคะ รอบนี้เลยนะคะ แล้วก็ เล่นไปถึงนู่นนะคะ สุดขอบ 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 คือนิวจะเล่นบนหมดขอบ ทะเลสาบเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานิวจะลองบินดูนะคะ ว่านิวจะสามารถบินได้ไหม เพราะว่าถ้าหากว่าลมแรงนิวก็คงจะบินนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ